ถ้าจะลดน้ำหนักระบบที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถุงน้ำดีและตับนะคะ ช่วงเวลาของถุงน้ำดีและตับเนี่ยจะอยู่ตอนคืน 5 ทุ่มถึงตี 1 ตี 1 ถึงตี 3 เพราะฉะนั้นการนอนดึกหรือการกินอาหารมื้อดึก ตอนเด็กๆเราอาจจะไม่อ้วน พอเป็นวัยรุ่นอยู่มหาลัยหน่อยแล้วเราเริ่มแบบทำงานดึกๆแล้วก็เริ่มกินกับเพื่อน อยู่ๆมาวันนึงระบบเผาผลาญของเราผิดปกติไป แล้วอยู่ๆน้ำหนักก็ขึ้นผิดปกติไป มันมักจะมาจากสาเหตุเหล่านี้ได้นะคะจะให้กลับมามีการนอนเป็นธรรมชาติ ก็คือพยายามอย่านอนดึก แล้วก็พยายามไม่กินมื้อดึก ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอดมื้อเย็นนะ ก็คือเรากินข้าวเย็นปกติ บางคนอดข้าวเย็นก็ดี ถ้าอดได้โดยที่มันไม่ได้กระทบร่างกาย สังเกตว่าเราอดอาหารแล้วกระทบร่างกายไหม ดูที่ประจำเดือนนะคะ เพราะประจำเดือนผิดปกติเนี่ย แปลว่ามันกระทบร่างกายแล้วนะ ทานอาหารมื้อเย็นเป็นปกติ แต่ไม่ให้กินอาหารพร่ำเพรื่อ หรือกินอาหารค่ำๆดึกดื่นเที่ยงคืนนะคะ อารมณ์เป็นตัวที่ทำให้ตับและถุงน้ำดีมีปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน คนที่เริ่มรู้สึกเครียด เครียดเยอะจะเริ่มกินเยอะขึ้นนะคะ บางคนที่กลุ่มผอมเนี่ยก็คือเครียดเยอะๆจะกินไม่ลง มันจะแปรปรวนแบบนี้ ตับและถุงน้ำดีถ้าเขาผิด balance ไปเนี่ย จะทำให้ฮอร์โมนของเราผิดปกติ เราจะเป็นไทรอยด์ง่าย hyperthyroid hypothyroid นะคะ กระทบมดลูกทำให้ประจำเดือนไม่มา ก็คือเกิดความเครียด สังเกตผู้หญิงที่มีความเครียดเมื่อไหร่แล้วประจำเดือนเคลื่อนก็จะกระทบตับและถุงน้ำดีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันก็จะเป็นผลทำให้เราอ้วนง่ายในอนาคต หรือณปัจจุบันอาจจะเริ่มอ้วนแล้วก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นให้กลับมาดูแลตับและถุงน้ำดี ข้อแรกคือการนอน ข้อที่2คืออารมณ์ความเครียดโกรธโมโห ความคิดมากจะไปกระทบม้าม แต่ก็ทำให้พลังชีของตับติดขัดด้วยเช่นเดียวกัน วิธีการผ่อนคลายพลังชีของตับด้วยตัวเอง ก็คือการออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักเป็นพิเศษเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักๆ แต่ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ วิธีที่หมอใช้กับตัวเอง ถ้าไม่นับว่าหมอว่ายน้ำเป็นเล่นแบดได้ หรือเล่นโยคะนะคะ หมอแค่เดินเล่นเท่านั้นเองนะ จะออกไปเดินเล่นเกือบทุกเย็นเลย เพราะว่ามันเครียด ตอนเรียนมันเครียด ก็จะเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นนะคะ ถ้าไม่ได้เดินสัก7วันเนี่ย มันจะบวมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะ การเดินเป็นการใช้พลังงาน โดยเฉพาะคนที่แบบปกติทำงานออฟฟิศอยู่เฉยๆ ไม่ค่อยได้ขยับร่างกายเนี่ย จะแนะนำให้เดินเล่นอยู่สม่ำเสมอ จัดการกับอารมณ์แล้วก็การนอนให้ได้ จะทำให้เราเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นนะ